เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย ชาแนลนะคะโซนด้านโน้นนะ รู้สึกว่าเทศบาลนะคะเขาจะมาดูถนนหนทางสุดโหดของเรานะเสียงคุยกันดังลั่นนะคะป่ายางเลยนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะ ทางเทศบาลตำบลกกตูมนะคะ ที่เล็งเห็นนะความยากลำบากนะคะ ของคนซอยนี้เนาะอ่ะนะคะ ก็อนุญาตแล้วนะ ก็กราบขอบพระคุณทางเทศบาลตำบลกกตูมนะคะ ที่มาดูถนนหนทางให้พวกเราเนาะถนนสุดโหดเส้นนี้นะคะ ก็ทำการวัดระยะนะคะ ว่าเราจะได้กี่เมตรนะ
ไฟไฟนะอันดับหนึ่ง
ทางนี้ได้จากเมตรจ้ะนี่นะ
ยังมีจัก
ยังไม่รู้จักเนาะ
ก้อนนะนะเออแต่ว่าร้อยโลเจร้อยพอดีพอดีนะนะ
ก็ขอบคุณทางเทศบาลนะคะ ที่ออกมาสำรวจนะ ก็มาหลายท่านเลยทีเดียวพี่น้อง
เลยเลยว่าพื้นมันไหน วัดเลยบอก ได้คนพร้อมมีแม่นมีแม่นแต่ให้ปืนผมได้
เท้าเท้าไปเก็บมะม่วงให้เพิ่นมากินเมงในเด้อต้นมันละหัก
ว่าอยู่เนาะ
มันมันมันละพ้นมองมันยะอยู่บ่เนาะ
นี่ลำไรกันวันนี้จะดีเนาะไอ้เขาใช้ลงตามกลางห้าเรื่องแม่ก็ยากสิตัวนั้นนะเอ้เหอมันเขาก็ไม่ยุ่งกับฝ่ายเรื่องนี้ก็เขาทางไปให้อันนี้น่ะอันนี้ทางไปอื่น
นี่บอกมือที่เน้นนี้เลยเป็นที่
ว้ายเบิ่งท่าแล้วบ่
ถ่ายแล้วจ้า
ท่าเลยเด้ออันนั้นหนูนาเพิ่นหนูนาจะมีน
นี่นะคะ มาสำรวจเองเลยเนาะ
เลย
<laughs>
ร้อยห้าสิบบ่นะโอ้เด็กการเลยนะทำนี่นะสุดยอดเลย
ได้ฮอดพุ้นพอดีว่ะ
เขาแม่ต่อยเออสายเขาเกษตรสายเนี้ย
ร้อยร้อยห้าสิบเมตรพอคุณบอก
สายบ้านแม่ปุ๊บแม่ต่อย
โอ้ ขอบคุณมากๆนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ถนนคอนกรีตจะได้ถนนคอนกรีตเข้าถึงบ้านแล้ว ไม่ต้องลัดเลาะสวนยางเขาแล้วนะคะ
เอาไม่ได้ยื่นไปก็ได้ได้ทาง มีเอาเบอร์เขาจะนั่งไป
มาลุงจะไปหาผู้สาวอีกคนกี้นี่มีติดหรอ
มีติดทางนั้นไปคุณจะแค่นี้นะติดอ่ะมันก็ใครอยู่ไหน แต่ว่ามันเด็ดแน่ทางคุณน่ะมันบอกไปดิ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ลอกเลยกูเนี่ยมาว่าว่าไม่ได้อยู่ในเพจนี้ มันไม่ได้หัวยิน เขาไม่ได้ว่าหัวยินได้
เขาห้องไหม้แล้วเนาะ
ทุกเมต่อย
อืม
ช่วยบ้านไม่ทุกเมต่อยก็เต็ม เออเขาให้เพื่อนพอปุ๊บเพื่อนเขา อันเตอร์นี่เด้เพื่อนเขาปะ
พ้นโซนยางพ้นเงินโซนมะขามไปจ้ะกะหอดเทินเพิ่น
อันอันนี้โซนโซนเพื่อครับ
สวนย่าหนิงจ้ะ
หาย
สวนพระลาเพิ่น
เขาไปส่งลูกโรงเรียนในรักแล้วทุกอย่างเขามันหายเลย
มัน มันได้ต้นหนึ่งมัน มันติดแคมทาง
ทำมันเยี่ยมห้ายาง
มันติดแคมทางบ่
มันก็ นั่นแหละครับต้นน้อยๆนะ
อืม
ไปขายยางไปให้ที่ใคร
มันก็ ลิได้อยู่แต่ถ้าดีก็
เอ็ดเบ็ดเอ็ดทางทางคุณกะติดบ่จ๊ะ
เสียรถ
ฟังทางขวามือนะ
มันหมองมีโรงเรียน
มัน มันตรงมาอยู่ครับทางทางคุณนะแต่มันละติดต้นต้นหนึ่ง
ต้นนึงหน่อยนึง
อืม
มันมีติดตัว
มันมีติดแล้วครับแต่
ทางมาเลย
เฮา
ถ้าได้ก็โทรซินะครับ
เฮาก็เบ้งเบ้งเอาบ่จ้า
ไปไปเอาขอบคุณมากมาก
ขอบคุณค่ะ โอ้สุดแสนดีใจนะพี่น้องเราจะได้แล้ว ติดการสำรวจนะคะ
นะ มาเอาเมื่อตัญญาณนำเดียวสักคน
<laughs>
หลายบ้านไปหลายบ้านครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับขออนุญาตครับ
โอกาสเป็นไปได้สูงหกเจ็ดเด้อ
<laughs> โอ้
ความเป็นไปได้สูงเนาะ ครับผม
ก็มีความเป็นไปได้เลยนะพี่น้อง
มันลำบากแค่ไหน
ลูกสาวนะไปโรงเรียนนะยางลัดป้ายางไป ยางลัดป้ายางไปก็ไปหอดทางคนกรีดเกิดยางบัดนี้
นี่นะผมที่โอรัดขอรัด
ขอลัดเพิ่นเพิ่นก็มีได้เยอะลัดอุ๊ยไปไม่ยัยว่ะ
มามีไง
ไล่ทางอีก
โอ้มาฮอดเฮาก็สุดยอดแล้วเนี่ย อืม
ครับ เจ้านี่นะผมก็ ก็เนาะพี่น้อง เอฟซี
พ่อพ่อเจ้ารู้สึกยังไง
ฮะ
เจ้ารู้สึกยังไง
โอ้ดีใจ
เนาะ
ดีใจมากเลยเนาะ
เราจะได้คอนกรีต
เออเราจะได้ถัดตรงนอน
เราจะได้เป็นคนในบ้านเหมือนเขาสักที
นี่ทาง เทศบาลเนาะ
มากันหลายสิบคนเลยเนาะ
อ่า
เต็มรถเลยนะ
เทศบาลกกตูมนะครับเนาะมาสำรวจ นะ ก็ท่านสทเพื่อนบอกว่าเป็นไปได้สูง
เป็นไปได้สูง
เพราะว่ามาเห็นสภาพแล้วนะ ก็มีมีสองสองสายในหมู่สิบสี่
อืม มีสายของเรา
สายของเราแล้วก็ไม่รู้อีกสายหนึ่งอยู่ทางป่าช้า
เขาทำแล้วนะตรงนั้นนะ
ก็ไม่รู้มันตรงไหน
เอาไหนนี่นี่นี่ อ่ะขึ้นรถไปแล้วรถเทศบาลก็ห่างห่างพี่น้องเอ้ยเอารถคันนี้เนาะมาสำรวจเนาะ
อืม อืม
โอ้สุดแสนดีใจมีความเป็นไปได้สูงนะคะเราก็จะได้ไม่ต้องลัดเลาะสวนยางย่าหนิงแล้วเนาะ
ใช่
ก็ยังไงเราก็ขอบคุณย่าหนิงเนาะ
อืม
ที่ให้เรา
ใช่ใช่
ลัดนะสวนยางเข้าไปในบ้านถ้าไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้เนาะ
ต่อไปนี่โอ้ยใช่ถนนจิตแบบนั้นน่ะไปถึงหน้าบ้านเราปุ๊บเนี่ยอุ้ย
อืม สบาย
สบายเลยแม่
อืม
เนาะ
ก็ดีใจเนาะ
ดีใจมากเลย
เอาอีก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 หน่อยสิ
อ่ะ เดี๋ยวพ่อไป ทำงานก่อน
เจ้าจะไปไหน
ไปบ้านผังแดง
บ้านบางแดงไปบ้านพี่
เอ่อคนภูทร
คนภูทรลุงวิทย์
ใช่ นะ
ไปเดินทางปลอดภัยแม่ก็จะทำงานบ้านงอกงแงกๆนี่แหละ อ่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณที่ดูแลกันเนาะทางเทศบาลตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารของเรานะคะ ขอบคุณที่ยังเข้ามาดูแลที่ยังเข้ามาถามไถ่เข้ามาดูถนนหนทางที่เราใช้สัญจรสุดโหดนะก็นะคะวันนี้นะคะมาวัดดูมาดูพื้นที่นะมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะคะ สำหรับถนนคอนกรีตนะ ถึงบ้านประชาชนเนาะ ก็เหลือแค่สองเส้นทางนะคะในหมู่บ้าน หมู่สิบสี่เนาะเพราะว่าของเราอยู่ที่หมู่สิบสี่นะคะก็ เราก็รอคอยวันนั้นนะรอคอยวันที่เขามาทำเราก็จะได้เฮชัยโยด้วยกันเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสุดท้ายแล้วกราบขอบพระคุณนะคะทางเทศบาลตำบลกกตูมอีกครั้งนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ